โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมตอนนี้อยู่ผมนะครับมีเกม ที่ชื่อว่า Star Wars Jedi Fallen Order นะฮะโอเคผมมาต่อนะครับแบบตอนที่
That's where we're supposed to meet Tarfful.
7 ของเรานะฮะคุณก็จะแปลกใจว่าทำไมผมมาเปิดตรงนี้นะฮะผมก็จะมีข่าวดีมาบอกฮะผมลืมกดอัด <laughs> ก็ไปแบบดูตั้งนานเอ้าทำไมมันไม่มีสีเขียว record ขึ้นวะอ๋อไอ้เหี้ยกูลืมกดอัดนี่เอง <laughs> แต่มาเปิดตรงนี้ไปก็เกือบแล้วนะฮะแหมพลาดไว้หลายอย่างเลยมา เข้าเรื่อง ฮะ
Glad you made it.
ดีใจที่เจ้ามานะ
This is Chieftain Tarfful.
นี่คือหัวหน้าเผ่าทาฟูว้า
I'm on a mission from Master Eno Cordova.
ข้าได้รับภารกิจมาจาก อาจารย์เจไดอิโนโคโดวาเขาตามหาวัตถุ
He was looking for a Zeffo artifact.
โบราณของเซ
Finding it could help save the Jedi.
โฟถ้าหาเจอมันจะช่วยเจไดได้
Cordova found wisdom at the top of the origin tree.
โคโด วาเขาค้น พบปัญญาบนยอด สุดของ Origin Tree
You should seek answers there.
คำตอบอยู่ที่นั่น
Massive.
มันใหญ่ มาก
I don't even know where to start.
ข้าควรจะเริ่มจากตรง ไหนดี
Well, you might be able to find a way up through its root system,
เจ้าอาจจะหาทางขึ้นได้จาก บริเวณล่าง
but most of it's underwater.
ซึ่งส่วนมากอยู่ ใต้น้ำเจ้าต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
You'll need this breather.
โอ้โห ให้เลยว่ะ ดูด สุดยอด แม่เจ้า ขอบคุณนะ
Thank you.
ขอบคุณ
What will you all do now?
แล้วพวกท่านจะไปไหนกัน ว้า ว
The only thing we can.
สิ่งเดียวที่เราทำได้
Keep fighting.
สู้ต่อไป
Good luck.
โชคดีนะ
Hope we meet again.
ข้าหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้ง นี่ดำน้ำได้แล้วฮะ สวย คือตอนแรกที่ผมวิ่งเข้ามานี่แบบ ผมแบบโคตรรู้สึกแบบเสียดายมากอะ่ะ คือไม่ได้กดอัด <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เราไปกันต่อดีกว่า ทางด้านล่างแบบนี้ อย่าบอกนะใจว่าลงน้ำ แต่เขาก็ให้ไอ้หลอดเรามาเมื่อกี้นะฮะ น่าจะได้ลงน้ำจริงๆ โอเค ลงละ นี่กดคลิกเมาส์เพื่อดำ สวย ดำน้ำฮะ <laughs> โอเค ว้าว โคตรสุดยอด แม่เจ้า มีกล่องฮะ เปิดกล่องก่อน <laughs> นี่ได้ไหมเอ่ย ไหน บีบีไม่ได้ไปเข้าไปค้น แล้วกล่องขยับได้ไงวะ What the นี่มันอะไรกันนะเนี่ย แม่ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห มีการสแกนฮะ เสียงเพลงโคตรบิวเลย ทำได้ดี แม่เจ้า BD แม่งกันน้ำอ่ะ โคตรสุดยอด แม่ถ้าเทคโนโลยีกล้องสมัยนี้กันน้ำได้แบบนี้นี่สุดยอดนะฮะหมายถึงกล้อง DSLR ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ GoPro ตรงนี้น่าจะให้เราโดดนะครับ เมื่อกี้ <laughs> เสียงแหบไปหน่อยขออภัยฮะ มาขึ้นกันดีกว่า ด้านบน เหมือนมีเสียงการบวกอยู่น่านไงกูว่าละอ่ะปล่อยพวกเขายิงกันไปก่อนนะ ระหว่างนี้ พวกพี่ยิงกันให้เสร็จนะ <laughs> ยิงกันให้เสร็จ เออเนี่ยอย่างนั้นแหละ ล่วงไปหนึ่ง แล้วก็จะมาเล่นเราใช่ไหมหมาสิหมาจะมาตีเหรอเออ แม่เจ้านี่แลกกันฮะ โอ้ตอนนี้ ตัวพ่นไฟมันพ่นอยู่ฮะ Flame Trooper เอาดิพ่นต่อไปโอ้ดูได้ยังฮะ ตายไวเหลือเกินมา Come on man
Keep them out forever.
อุ้ย บาจัง มาดิ
They won't stop until everyone's wiped out.
โอเคร่วงฮะ ต้องไปกันต่อใช่ไหม ทางไหนวะ ขึ้นไปอีกอ๋อลงน้ำ โอเคไม่ยาก ลงไปเลย ว้าว lightsaber เปิดในน้ำไม่ได้เนาะ <laughs> ถ้าเปิดได้นี่แจ่มเลย โอเคฮะ ผมก็จะวิ่งสำรวจไปเรื่อย เฮ้ยโดด What the fuck ต้นไม้ไปวะเนี่ย รู้สึกว่าโดนไม่ได้ฮะ แหมสีแดงแบบนี้ เอาดาบปักไม่ได้เหรอวะ น้ำตาจีไหล แหม โอ้โหมีอีกทางฮะ โอ้โห จะไปไงวะเนี่ยเอาทางนี้ทางนี้ โอเคไปได้เรียบร้อย ตอนนี้3นาทียังไม่ต้องตัดหรอกมั้ง <laughs> คลิปนี้จะไม่ให้เกิน40นาทีนะฮะผมตั้ง limit คลิปของผมไว้น่าจะไม่เกิน32นะฮะ โอ้โหไอ้ดอกไม้แดงอีกละ อีก2วันโรงเรียนผมเปิดผมว่าวันนี้ผมจะเคลียร์ Star Wars Jedi Fallen Order ให้จบก่อนนะฮะเฮ้ยนั่นนายเห็นไหมโอ้แน่นอนนะมึงเห็นกูแน่ว่าต้องมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น แหมไปแล้วครับเอาไว้ตัวปืนก่อนเลยมา Commander มึงล่วงล่วงสิเว้ยเอ้ยนี่แหละล่วงอุ้ยบอมให้ตายสิ มามันยิงโดนเพื่อนมันนะเป็นไงครับพี่นี่ยิงสนุกไหม มาได้เวลาของเราสองคนมาสิครับ มาดิบล็อกมาเอ้ยบล็อกไว้ก่อนอุ้ยมันบล็อกกลับว่ะเก่งนะเก่งนะเรื่องการบล็อกเนี่ยล่วงไปซะมึงเอาไม่ล่วงวะ มาตีมาเออนั่นแหละตีมากูก็ตีกลับไม่โกงเด้อตีมาตีกลับไม่โกงฮะ ทางด้านหน้ามีทางไป โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดฮะโอเคครับผมเมื่อกี้ก็ฟัดกับ Trooper มันฮะ ผมมากดอัดต่อไว้กันเดี๋ยวค่อยไปรวมใน <laughs> โซนี่เอานะฮะ มาตรงนี้นั่นไง cutscene กูว่าละ แม่ ไหนเอ่ยนั่นไงมาเป็นลำเลย มาเป็นลำ ดูหน่อยสินั่น มาละ Inquisitor <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยเศษขยะจากบักก้าอยากเล่นเป็นเจได ข้าบอกกับหัวหน้าว่าเจ้าคงจะไม่โง่พอที่จะเสยหน้ามาที่นี่เป็นรอบที่สองโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่พวกเรากวาดล้างผู้ต่อต้านทั้งหมด <laughs> ดีจริงๆที่คิดผิด มันเป็นผู้หญิงผู้ชายว่าเสียงเหมือนผู้หญิงนะครับ ไปละ What the fuck โอ้โหนี่มันสู้ไม่ได้มันใช้ปืนนี่หว่า no โอ้โหตอนนี้สไปเดอร์ฮะโอ้โห แม่เจ้าดินอะไรมันจะลื่นขนาดนี้วะ <laughs> ดินทำไมมันจะลื่นขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยมาโดดนี่ได้ว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องโดดที่พ่อปุ๊บนี่ได้ว่ะ โอ้ยมันยิงมาว่ะ มันยิงเข้ามาแป๊บหนึ่งดูทางสิโอเคทางนี้ถูกต้องฮะนี่ไปดีกว่า บอกก่อนระวังเหือ แม่เจ้าอุ้ยไอ้นี่มันนับเวลาครับนี่ไปนานไงไอ้หนอนแดงมาแล้วหนอนแดงมาแล้วสวยวะฮะโอเคตอนนี้ลงฮะ มาจะถึงแล้วเราต้องรีบออกไปครับ โอ้ยมันยิงแสกเข้ามาโน่ นี่ไปแล้วเว้ย นี่ ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่โอ้โหมันให้ลงเนี้ย ยาน Street Fighter บินผ่านหน้าไปเมื่อกี้เฮ้ยจุ๊บนี่ได้เว้ยไปแล้วครับไปแล้วครับใครมันจะอยู่อุ้ย fuck โดดฮะเมื่อกี้แม่งพลาดโอ้โหเกินไป <laughs> ผมพลาดเองโอเคเอาใหม่นี่ได้เอาเว้ย โอ้ยเมียมาเป็นพวงฮะ พวงอะไรวะเนี่ยเรืองแสงด้วยอะเปิดแสงจากดาบหน่อยฮะ แม่เท่อย่าบอกใคร แม่เจ้าโอ้ยตะลูดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แคลมันขามันแบบมันมุดดินน่ะ <laughs> จะโดนฟ้องโปรไหมเนี่ยนี่ นกยักษ์ฮะ ว้าว
What is that thing?
แล้วมันเมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ โอ้ยน้ำ
I should call.
แม่เจ้าเราจะ โทรหาเขาดีไหมแต่คิดอีก
On second thought,
ที
she listens to their transmissions.
ของเราน่าอาจจะโดนดักฟังได้
Let her find out on her own.
มา ให้มันหาพวกเราเองดีกว่า แม่เจ้า ต้องดำน้ำใช่ไหม แม่ ได้เรื่องแล้วฮะ ดำน้ำ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตัดโอเคครับทุกท่านผมก็ตัดมาถึงตรงนี้ไปนะเนื่องจากดูๆฮะเราคลิปเราเมื่อกี้น่าจะได้สักประมาณ10 นาทีถึงป่าวะโอเคผมไปตัดมานี่ไปนะ แม่จริงเราก็ไม่ได้อยากตัดเยอะหรอกครับแต่ว่าโรงเรียนผมจะเปิดแล้วผมต้องรีบแบบตัดคลิปลงนิดหน่อยนะครับไม่อยากให้คลิปมันยาวด้วยเพราะเพื่อนผมส่วนใหญ่ บอกผมว่า
We don't know if it's friendly.
รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเป็นมิตรเลย นะ
That's the thing that took down the Night Sister.
แม่ไม่รู้สิ แม่เจ้า คือเพื่อนผมส่วนใหญ่ที่ดูคลิปผมเขาบอกว่าเอ้ยอ้น Star Wars นายอ่ะตัดบ้างก็ได้นะประมาณนี้ผมก็เลยตัดนะ โอ้โหนกบ้า <laughs> มันจะกินหัวเอาปะเนี่ยไม่กินนะ สวยงามโอเคไปอึ๊บโอ้ยโดดอะไรวะเนี่ย โอเคโดดสีขาวอุ๊ยจุ๊บนี่ได้อยู่ ไปอีกดอกนี่ได้ฮะ แม่เจ้า เอ้ยมันทำอะไรเนี่ยเอ้ย อะไรวะตัดครับ ลองอีกครั้งหนึ่ง จากกี่ครั้งข้าก็ล้มเหลวท่านอาจารย์ ดี จงล้มเหลวต่อไปแล้วก็ลุกขึ้นมามันคือหนทางเดียวที่ไปสู่ความสำเร็จ ปล่อยให้ตัวเองถูกโกงกินด้วยอีโก้ปล่อยวางในสิ่งที่เจ้าจะสูญเสียแล้วจงลุกขึ้นสู้เอาละ แม่ ลองอีกครั้งหนึ่ง ว้าว มาให้เราปีนนะ
Good. Now reach my position.
ดี ไหนลองทำสิ
You can do it.
ได้ฮะเฮ้ยจุ๊บนี่ก่อกด spacebar 2ครั้งครับแบบ double ไปทีเดียวนี่ได้ เว้ย
Just gotta keep getting back up, BD.
แม่ลุกขึ้นสู้ต่อไปนะบี ดีนี่ตราบใดที่เรายัง
As long as we get back up,
สู้
we're still in this fight.
เราก็จะอยู่ในสนามรบต่อไป ว้าว
Finally back to where I was before the Purge,
ข้ากลับมาเหมือนเดิมแล้วก่อน ที่จะมีการกวาดล้างเหมือนที่อาจารย์ก่อนที่อาจารย์จะตายประมาณนี้นะครับ
before Master Tapalden.
อ่ะ save ก่อน <laughs> แม่มีไว้ไหม แม่ไม่น่ามีไว้ ตรงนี้มีไว้ไหมนอ ผมก็อัพเหลือ นี่เหลือ3อันพอดี อัพไปเหลือ4 point ฮะอัพให้หมดเลยดีกว่า โอเคอัพไปอีก เรียบร้อยครับ2อันสุดท้ายครับแน่นอนเหลือ skill สุดท้ายฮะใช้ซะก่อน สวยงาม ได้ปะฮะ โอเคไปกันต่อครับ มา โอเคขึ้นทางนี้เนาะแต่น่าจะดูดได้นะครับโอเคดูดนี่ ไปทางกัน โดดน่าจะไม่ได้ฮะ เดี๋ยวต้อง <laughs> เชือกมันทะลุ map <laughs> เชือกมันทะลุ map อ่ะโอ้ยเกินไป มาโดดขึ้นนะ ปีนครับ โอเคฮะ ไปเดินกันไปต่อครับ จังหวะนี้ ว้ายทาง <laughs> เสียวแทนอ่ะ ถ้าแบบคอยนะอุ้ยเอาไว้เนี่ย
It's her.
อุ้ย เขาบาดเจ็บเราต้องฉันคิดว่าควรที่จะช่วยนะ
Think we can help?
แม่เจ้า ยังไงเนี่ยตรงนี้มีไว้ให้ดูดครับ ดูดนะฮะ ไอพวกนั้นอย่าเพิ่งไม่มีมารยาทตอนนี้นะเสียงของทาฟูฮะอุ้ยมาดิ come on man ทาฟูสหายเก่าของข้า ข้าเข้าใจว่า ต้นไม้นี้เชื่อมต่อกับศูนย์กลางของดวงดาว ว้าว โอเคครับรู้สึกว่าผมจะต้องปีนขึ้นด้านบนนะฮะ โอ้โห ต้นไม้อย่างสูง <laughs> ตกทีไม่ต้องเดาครับว่าจะรอดไหม <laughs> ถ้าไม่ใช่พระเอกก็ตายครับ <laughs> โอเคครับขึ้นกันเลย ว้าว แม่เจ้า ว้าวดูนี่สิโดดได้ฮะ แม่เจ้า ภาคนี้เราจะได้เจอดาร์คเวเดอร์ตอนจบเลยนะฮะผม spoil ไป <laughs> ตอนนั้นมีกล่องครับ ว้าวรู้สึกว่าจะมีของโอ้ตอนนั้นมี XP ให้ดูดโอเคเพื่อไม่คลิปยาวเกินไปขออนุญาตตัดครับ โอเค ผมก็ตัดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ใกล้จะถึงทางที่เราต้องไปไว้นะฮะโอเคปีนข้างๆใช่ไหมเออชึบหนีเอ้า no <laughs> เหี้ยโชกาก <laughs> โดด2จังหวะนี่ได้ละเมื่อกี้ไปกด2จังหวะแต่กดไม่ถูกนะฮะมาโดดนี่คิดว่าไม่ได้นะคิดว่าไม่ได้นะแน่เอ้ยไม่มันต่ำไปว่ะนี่ค่อยสูงขึ้นมาหน่อยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งโอ้ยจะรอดไหมวะจะรอดไหมวะเอ้ยรอดนะฮะ <laughs> ตกทีนี้มีเฮไปนะเนี่ย ว้าวโอ้โหนกยักษ์ฮะ มันดูน่าจะเป็นมิตรนะ ขอย้ำว่านะ <laughs> อุ้ยเรือสีฟ้าฮะ ออกแบบมาดีเนี่ย
Can help it, but we have to be careful.
ใช่ เราจะช่วยเขาแต่ต้องระวังนิดนึง
I don't want to spook it. Hey,
แม่เฮ้ย
it's okay.
ทุกอย่างต้องโอเค
Not here to hurt you.
เราไม่ได้ทำร้ายเจ้า
Friends, understand?
เราเป็นเพื่อนนะเข้าใจไหมแม่เพื่อน
Friends.
นี่
It's okay.
แล้วนายก็เสือกเข้าใจด้วยนะ มันเป็นสัตว์เป็นนกเสือกเข้าใจด้วยโอ้โหนั่นไง เศษยานอะ
It's a piece of the Night Sister's ship.
เศษแหวกจากยานน้อง สาวที่ 9เราต้องช่วยดึงออก
We need to remove it. This is gonna hurt, okay?
Night Sister มันจะเจ็บหน่อยนะฉันขอโทษ
Sorry.
Night Sister <laughs> Night Sister <laughs> มั่วไปหมดอะอุ้ยจุ๊บอุ้ยเรียบร้อย สติ ม
Thanks, BD.
ขอบใจมากบีดี โอ้โหรักษาได้ทั้งคนทั้งสัตว์ ทำได้อย่างไร ว้าว
Here you go.
เราจะไปกัน โอ้ อุ้ยตาแดง
It's the least we could do.
มาดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง อุ้ยนี่บินไปแล้ว ว้าว แม่เจ้า ไปขึ้นไปเก็บของก่อนตาดีครับ แม่อยากได้ของ หวยหาหวยหา
Hey, BD.
เฮ้ยบีดี
Just need to know, don't you?
ไหนดูซิมันจะได้อะไรฮะ
What is it, BD?
ไหนมันคืออะไรบีดี นี่แต่ของแต่งครับ ว้าว โอเคตรงนี้เอ้ยขึ้นนกเหรอ จะให้กูบังคับนกใช่ไหม <laughs> ไม่ไหวครับ แม่ถ้าให้บังคับนกนี่คือตายห่า
Giving us a lift?
มาดูกันหน่อยครับ มาฮะ บินไปไว้เจ้านกน้อยนี่ นักบินครับ ในสุดเราก็ได้กลายเป็นนักบินเรียบร้อย เย้ โอ้โห ภาพสวยมาก ว้าว ที่แห่งนี้มีหลายอย่างเลยที่ Empire ยังไม่รู้จักรวรรดิยังไม่รู้ไอ้ประมาณนี้นะครับ ว้าว โคตรสุดยอด <laughs> คุ้มนะครับคุ้มนะครับซื้อเกมมาเล่นคุ้มแล้ว แม่ โอ้โหสวยมากนึกว่าเล่น Final Fantasy แม่แต่ Final นี้เล่นไม่ไหวออกของผมอะ <laughs> มันเกมอะไรไม่รู้ยาวมากแต่เนื้อเรื่องดี ต้องบอกเลยนะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมที่เนื้อเรื่องสั้นนะฮะ แต่ Star Wars เป็นซีรีส์ที่ผมคิดว่ายาวพอๆกับ Saints Row กับมาเฟียนะฮะ ว้าว เพลงโคตรบิ้วเลย มา จังหวะนี้ฮะเจ้านกน้อยจะพาเราไปส่งที่ไหนมันไม่น้อยว่ะตัวใหญ่เท่าควย <laughs> ใหญ่กว่าควย <laughs> นี่ โอเคมันมาส่งแล้วฮะ ขอบใจมาก เดี๋ยวจะให้5ดาวในแก๊ปไบนะ <laughs> ยอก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 หรือว่าเจ้าเป็นพูดแฟนด้าพูดแฟนด้าแล้วก็มีแต่ฟูดแพนด้าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหบีดี
Always finding stuff.
แหวนอย่างไวเลยมันเจ้าพบอะไรกันเนี่ย อุ้ย ที่แต่งดาบฮะไหนแต่งกันซะหน่อย ดูหน่อยสิอ้าวเก็บไม่ได้ครับ โอเคได้อุปกรณ์แต่งมาใหม่
Thanks, BD.
นี่ขอบใจนะบีดีเอาสีเขียวเหมือนเดิมครับเพราะสีเขียวผมลงมอสไว้ เอ๊ะใช้ด้ามเดิมเนี่ยสวยสุดแล้วฮะ ด้ามนี้ก็ดีวะผมชอบมันดูใหญ่ดีฮะมันกระชับมืออ่ะ โอเคดูซะหน่อย โอเคครับแต่งอันนี้เป็นสี ฟ้านี่ก็สวยดี เอาสีไปดีวะ ผมอยากได้สีแดงอยู่แต่มันดูไม่คูลเท่าไหร่นะฮะเนี่ยมันดูแบบมันแดงไม่สดนะครับมันเป็นแดงแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะ <laughs> เนี่ยจะลองเอามาใช้ดูกันอ่ะเพราะว่าสีดาบ ไม่มีผลอยู่แล้วฮะมันอยู่ที่ฝีมือหยอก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  แม่ เว้นไปเว้นมาดาบทิ่มหัวตายหาหยอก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 มา <sighs> ชมภาพสวยงามสักครู่แล้วก็ไปกันต่อครับ แม่เกมนี้สวยจริงอ้าวเสียงมันนกหวีดไปเจออะไรบางอย่างเหรอ
For something?
ไหนดูหน่อยสิ ว้าว
At last,
ในที่สุด
I found my quarry.
ข้าก็เจอจนได้
The Astrium,
The Astrium
used by the Zeffo sages millennia ago.
ใช้โดยนกนักปราชญ์ชาว เซ็กโฟเมื่อหลายพันปีที่แล้ว
I hold in my hand a piece of galactic history.
สิ่งที่ข้ากำลังถืออยู่คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของกาแล็กติก
Oh, I will never be able to thank Tarfful enough.
ข้าไม่รู้จะ ขอบคุณทาฟูแบบไหนดี
Do you know what this means, my friend?
รู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไร สหายข้า
No need to return to Dathomir.
ข้าไม่ต้องกลับไปที่ดาโทเมียอีกแล้ว
Darkness clouded every attempt at finding the Astrium inside Kujet's tomb, but
มันมี ความมืดบกบอลการหา แอสเซียมในสุสานในพลัง
the Force has provided a new
พลัง ได้เปิดทางใหม่ให้กับพวกเรา
Kuch's tomb.
สุสานคูเจ็ก สุสานไหนเอ่ย มาตรงนี้มี ที่สเวฟนะฮะ มา โอเคกดออก ไปกันต่อฮะ แม่ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้เจ้านก ตรงนี้แน่นอนครับชักดาบให้รอเลยต้องเป็นวานแน่ๆแม่จำได้ดูพี่เบมา โอ้ว่าไงเจ้านกน้อยคิดถึงฉันเหรอคิดถึงฉันอ่ะสิอุ้ย สวยอ่ะไม่ ไอ้บ้าเอ้ย แม่เจ้า ไอ้อ้วนวะ
Found you again.
เจอจนได้
Hurting this world.
หยุดล่าพวกเราจากโลกใบนี้ซะข้าไม่รู้ทำไมพี่ของรองถึงคิดว่าเจ้าสำคัญเหลือเกิน อยากจะเก็บไว้ดูเล่นแต่ว่า
I'm not in it for
ข้าไม่สนใจอีกแล้ว
honestly,
และอีกอย่างเจ้าทำให้ข้าเสียเวลา
So let's make this quick.
เรามาทำให้มันจบกันเลยดีกว่า อยากดวลก็ว่ามาสังเกตไหมว่าเท้าด้านซ้ายของเขาจะหายไปครับเพราะ Inquisition แหม่ Inquisition Inquisition วะแม่น้ำตาจีไหลอะแม่ Night Sister ครับเราต้องมาสู้พี่น้องคนที่9มา สังเกตไหมฮะเท้าข้างหนึ่งมันอ่ะมันจะเป็นเหล็กรอบนี้ไม่มีอะไรมาช่วยเจ้าแล้วเอ้ยจึ๊บนี่ มาดิ come on man เราต้องสับมันนะอุ้ยมันใช้ Force ไอ้เหี้ยโคตรถ้ากูมีกูก็ใช้เหมือนมึงอะแม่เจ้า แม่ถ้าตอนนี้ยังพูดไม่จบเลยคือการไอ้พวกนี้ตอนแรกมันก็เป็นเจไดนะลองไปศึกษากันดูผมก็แบบไปดูคลิปผ่านๆมานะเขาบอกว่าการฝึกของไอ้พวกนี้คือจะทำให้รู้สึกเจ็บก่อนเหมือนสูญเสียอะไรบางอย่างนะครับโดยฝึกโดยดาร์ธเวเดอร์นะฮะ ซึ่งกูก็โยงไปทั่วแต่มันเป็นเรื่องจริง ที่ผมไปดูมาเฉยๆนะฮะ แม่ อะไรกันเนี่ย เป็นไงไม่แย่นะไอ้ขยะ
What about for a Jedi?
เพื่อเจไดเว้ย
Is there a difference?
ขยะกับเจไดมันต่างกันยังไง มันก็ไม่ต่างกันมันจะพูดประมาณเนี้ย สองแฉกมาประชดมันซะหน่อย แม่เจ้าใช้ดาบเดียววะฮะ ขยะมันด่าเราขยะฮะมาเดี๋ยวขยะจะใช้ดาบเดียวฆ่ามึงนี่แหละเอ้ยสับแม่งอุ้ยเดี๋ยวมันหมุนได้ มันหมุนได้อีโคตรโหดเลย โอ้มันสับว่ะ อุ้ยมันปาได้ไอ้บ้าเอ้ย นี่คิดไม่ทันนะสิก็ได้กูยอมรับกูคิดไม่ทันนี่อุ้ยอุ้ยแดงแดงกดไม่ทันนะ แม่เจ้า โหดว่ะเฮ้ยนี่บล็อกได้เว้ยมาดิ Come on man เอ้ยไม่ได้ฮะข่าวสึก <laughs> สนุกจริงที่ได้สู้กับเจ้าหรือเปล่าวะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน มา Come on man อุ้ยมันตีอะมาบล็อก อุ้ยกด อุ้ยร่วงฮะนี่สับตูดอุ้ยมันใช้ Force ไอ้ขี้โกงครับอุ้ยแดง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 ลืมไปบล็อกไม่ได้ฮะสับมัน นึงทำได้ดีนี่มาดิอุ้ยไอ้โดดโดดโดดไม่ทันฮะ เวนนะเวนนะเวนนะ มาจัดการข้าอีกทีสิเอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่อุบล็อกอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันแดงมันแดงมันแดงไอ้เหี้ยหมุนปันเว้ย แม่เจ้าเว้ยเฮ้ยสับมันโอ้ยไอ้เหี้ยแดงอีกแล้ว แม่งแดงบ่อยอย่างวะโอ้อย่าพึ่ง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 ครับ โอ้ยเจ็บว่ะ อย่านะมันจะดีดเข้ามาใช่ไหมผมเดาว่ามันดีดนานไงโดดเว้ยนี่ครั้งนี้ก็ไม่ยอมมึงหรอกเฮ้ยเอ้ยอย่าพึ่งนะ มาดิสับมันอย่างช้าๆมาเหลือโอกาสแค่ครั้งเดียวสับแค่เอ้ยอย่าพึ่งสิ แม่เจ้าตายยากตายเย็นอุ้ย ไม่ทนนั่นนะไม่อุ้ยโอเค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 ผมยอมไม่ยอมง่ายๆเว้ยสัตว์กดแซด หนีหลุดฮะมาดิสับมันหน้าแหกไปสิมึงอุ้ยยากเหมือนกันนะถ้าใช้ double lightsaber นี่มันจะจบไวกว่านี้ฮะแต่ว่าดาบเดียวก็เฟี้ยวแล้วอุ้ยสับครั้งเดียวสับครั้งเดียวครั้งเดียวนั้นครั้งเดียวนั้นอุ้ยลุยแบบไม่หยุดยั้งฮะไม่ต้องฮิวกันนะมาสิอุ้ย ดันฮะ นี่ได้โอ้ยเรียบร้อยฮะ แม่ cutscene ครับ แม่ Inquisitor ล่วงไปซะมันจบแล้ว
Being an Inquisitor taught me no setback.
การได้เป็น Inquisitor นั้นมันสอนให้ข้าสู้ไม่ถอย
When you've already lost yourself,
เมื่อเจ้าได้สูญเสียตัวเองไป
a limb's easy.
เสียแขนไปมันก็ไม่แปลก
You know, I was a Jedi.
ตัวข้าเองก็เคยเป็นเจได
Fun to bring you in.
คงจะสนุกดีถ้ามีเจ้าด้วยเฮ้ยถ้าเจ้าโดนบทขยี้เหมือนพวกที่เหลือ
Watch you Oh, angers you.
แม่เจ้า
Just wait till the
ความโกรธจะทำให้เจ้าถูกแยกออกถูกทรมานแล้วก็ถูกบทขยี้โดยเพื่อนเจ้าทั้งหมดต้องข้ามศพข้าไปก่อน เจ้าไม่มีทางหยุดพวกเอ็มพายได้
I can stop you.
แต่ข้าหยุดเจ้าได้อย่านี่สับเว้ยข้าคือพ่อของเจ้าถุย <laughs> มาพัดตกไปโอ้โห มึงตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอ แม่ ให้ตายสิ
We just took down an Inquisitor.
แย่ ว่าทำไม Inquisitor ได้แล้ว แม่ตายง่ายขนาดนี้เอ้ย นกยักษ์ฮะเฮ้ย
Thought you were dead.
ข้าคิดว่าเจ้าตายไปแล้ว ยังอยู่ฮะ ขับไปส่งที่ยานไหม <laughs> ขี้เกียจวิ่งขับ นี่จับด้วยฮะ
Glad you're okay.
ดีที่เจ้าไม่เป็นไร
We should get back.
เราจะกลับกันดี กว่า
Cere and Greez are expecting us.
กิสกับเซียคงจะรอเราอยู่ มา แหมหวังว่านกจะไปส่งเรา มันจะไปส่งไหมวะ ให้เดาว่าไม่ส่ง โหลดนานจังวะนี่ไงมาละ อ้าวนั่นไงว่าเราไม่ส่ง นายซิสเตอร์ตายแล้ว นายซิสเตอร์ตายแล้ว <laughs> น้องสาวคนที่9ได้ตายหาไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดนะฮะโอเคครับทุกท่านผมก็ตัดมาถึงตรงนี้ไปนะฮะแม่ เดินมาไกลผมก็ไปเปลี่ยนสีดาบคืนนะ เสียง โคโดว่าบอกว่า
Cordova believed the key to the vault is on Dathomir.
กุญแจอยู่ที่ดาโทเมีย
You find your Wookiee?
เจอวูกี้ไหมเจอแล้ว
Yep. Things are bad down there.
มันโคตรเวะเลย
Empire's everywhere.
<laughs> พวกเอ็มพายมันเข้า
Inquisitors?
มาให้ทั่วไป
Oh, Trilla.
Inquisitor ว่ะอ๋อ ทริว่านะวะ
Second sister.
พี่สาว คนรอง
Gone for now, but she's still chasing us.
ตอนนี้เธอไม่อยู่แต่ว่ายังไว้ว่าเราอยู่
I defeated the Ninth Sister.
เหมือนประชด มาก ข้าเก็บน้องสาวที่9ได้ แหมภูมิใจจริงๆ แหมแล้วพวกคุณก็ไม่คิดจะ ไม่ชวนหน่อยวะ ว่าแต่กิสมึงกินเค็มหรือมึง กิน
Cal, when I was captured by the Empire,
คราว ตอนที่ข้าถูกเอ็มพายจับไป
I resisted.
ข้าต่อสู้
I swore to myself that I would die before I would talk.
ข้าสาบานกับตัวเองว่าจะยอมตาย
But then this
ดีกว่ายอมเปิดปากพูดแต่ว่า
dark shadow came.
มีเงามืด
And he was worse than any
ในตัวโผล่เข้ามา มันย่ำแย่กว่าฝันร้ายไหนๆที่ข้าเคยเจอมาแต่ข้า
nightmare I could have imagined. And I stood fought.
ก็สู้แล้ว
But in the end, I came apart.
แต่สุดท้ายข้าก็ไม่ไหว
And I gave them Trilla.
และข้าก็พูดเรื่องเทว่าไป จนได้
And I know there's nothing I can do to make that right.
ข้ารู้ว่ามีสิ่งใดสามารถเปลี่ยนมันกลับมา คืนได้ดีได้แต่แคล
Cal, there's still a chance we can save the others on the holocron.
นายยังมีโอกาสที่จะช่วยคนอื่นด้วยโฮโลคอนนะ
Look.
The Ninth Sister said something about becoming an Inquisitor, like
โอเค น้องสาวคนที่9บอกว่าการได้เป็นอินคิสเตอร์นั้นเป็นเรื่องที่หลีก
it's inevitable.
เลี่ยงไม่ได้
But you went through the same thing she did,
แต่ท่านก็ ผ่านเรื่องที่เดียวกันมา
and you didn't join them. It's okay, Cere.
แล้วก็ไปร่วมกับมันแคลไม่เป็นไรนะเซีย
We'll find Cordova's holocron.
เราจะหาโฮโลคอนของโคโดวากัน เฮ้ย ออกไปนะเว้ยอย่ามายุ่งกับอาหารของข้าแหม เยี่ยมฮะต่อไปเราต้องไปที่ดาร์โทเมียใช่ไหมโอเคสำหรับ part นี้ผมในการมีเคขอจบเป็นอย่างนี้ผมเจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปครับบ๊ายบาย